สวัสดีค่ะ โตโยต้าโซลูน่าหยดน้ำนะคะ มาในราคาประหยัดค่ะทุกท่าน ถูกกว่ามอไซค์แน่นอนค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้นะคะ ประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี 02 นะคะ คันนี้เพียง 33,000 บาทค่ะ ได้ยินไม่ผิดนะคะ 33,000 บาท เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งทางไกลน้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ พร้อมใช้งานพร้อมการขับขี่ได้เลยนะคะ ซื้อไปก็ไปใช้กันได้ยาวๆค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 4A หัวฉีดนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ช่วงล่างดีด้วยนะคะเลี้ยวสุดก็ไม่ดัง เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้สบายนะคะ ส่วนระบบไฟฟ้าใช้งานกันได้ปกตินะคะ หัวเกียร์แต่งค่ะพวงมาลัย power นะคะ ขับขี่ดีค่ะใช้งานได้สบายนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบค่ะ ขายเงินสดนะคะ ในราคา 33,000 บาท รถยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรไปคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าต้องการไปดูรถ ติดต่อนัดหมายดูรถทดลองขับนัดล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของท่านเอง ขอแนะนำให้ไปดูด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ